I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เป๊ปขอโทษแฟนเรือใบล้อเลียนหงส์แดงกรณีฮิลส์โบโรเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวขอโทษกรณีสโมสรโดนร้องเรียนเรื่องของแฟนบอลบางคนตะโกนเชียร์ด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมระหว่างเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เยือนลิเวอร์พูลเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนโดยพาดพิงสู่คณะกรรมฮิลส์โบโรที่มีแฟนบอลหงส์แดงเสียชีวิตจากการเบียดเสียดกันในสนามเกือบหนึ่งร้อยคนครับเป๊ปกล่าวว่าไม่ได้ยินเสียงตะโกนดังกล่าวแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆการกระทำเหล่านี้ไม่ได้สะท้อนถึงตัวตนของสโมสรแต่อย่างใดไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเราเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนอกจากพฤติกรรมไม่เหมาะสมของฝั่งแฟนบอลแมนซิตี้แล้วนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจเมอร์ซีไซส์ก็กำลังทำการสืบสวนหลังจากรถบัสของทีมเรือใบสีฟ้าโดนมือมืดปากระจกแตกหลังเกมดังกล่าวจนทำให้สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ พิจารณาที่จะมีบทลงโทษทั้งสองสโมสรถึงความวุ่นวายทั้งสองกรณีหรือไม่เป๊ปยืนยันว่าถึงทั้งสองทีมจะขับเคี่ยวแย่งแชมป์กันหนักหน่วงในช่วงหลังแต่ก็ไม่ได้เกินเลยจนถึงขั้นทำให้ความสัมพันธ์ของสองทีมไปถึงจุดที่เลวร้ายแต่อย่างใด วิลเลียมฟันธงอันดับของลิเวอร์พูลจิ้มแข้งหงอยากให้มาอยู่ด้วยกันฟันธงหงแดงเนโกวิลเลียมครับอดีตแข้งลิเวอร์พูลฟันธงหงแดงจะจบอันดับไหนในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับพร้อมชี้เพื่อนเก่าอยากให้มาอยู่ด้วยกันที่ฟอเรสต์ด้วยมากที่สุดเนโกวิลเลียมแบ็คขวาของนอตติงแฮมฟอเรสต์เชื่อว่าลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดเก่าจะจบในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ด้วยการเป็นอันดับที่สามก่อนหน้าที่จะลงช่วยทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดรังซิตี้เก่าดวลกับหงแดงในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้วิลเลียมเพิ่งอำลาถิ่นหงแดงมาอยู่กับฟอเรสต์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับโดยค่าตัวถึง สิบเจ็ด ล้านปอนด์ราว เจ็ดร้อยสิบสี่ ล้านบาทเปิดเผยผ่านเว็บไซต์ This is Anfield หลังถูกถามว่าหงแดงจะจบอันดับที่เท่าไหร่ในซีซั่นนี้โดยก็ตอบว่าอันดับที่สามดูเหมือนว่าแมนซิตี้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยการทำคะแนนทิ้งห่างทีมอื่นเยอะขณะที่แอสตันวิลล่าอาร์เซนอลมีพัฒนาการที่ดีมากและคงจบอันดับที่สองส่วนทีมอื่นอย่างสเปอร์เชลซีและแม้แต่นิวคาสเซิลตามเป็นทีมที่ดีแข็งแกร่งแต่เมื่อจบซีซั่นผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะแซงพวกเขาขึ้นไปจบอันดับที่สามได้นักเตะทีมชาติเวลส์เปิดเผยเมื่อถูกถามถึงว่าหากเลือกว่าอยากได้ใครที่เป็นนักเตะลิเวอร์พูลย้ายมาอยู่ด้วยกันที่ฟอเรสต์แล้วนั้นวิลเลียมก็ให้คำตอบว่าโมซาลาห์คือคำตอบที่ชัดเจนเพราะเขาเป็นนักเตะระดับโลกแต่ผมก็ต้องบอกว่าขอเลือกติอาโก อัลคันตาราคุณค่าของเขาที่มีต่อลิเวอร์พูลนั้นมันชัดเจนที่สุดเมื่อเขาไม่ได้ลงสนามและถ้าฟอเรสต์มีนักเตะแบบเดียวกันกับเขาที่สามารถควบคุมกองกลางได้แล้วแล้วก็กูก็คงไม่ได้อยู่ในสามอันดับสุดท้ายของตารางวิลเลียมกล่าวทิ้งท้าย สื่อเผยลิเวอร์พูลพร้อมโดดร่วมวงเล่นล่าตัวมิดฟิลด์บาร์เซโลนาในเดือนมกราคมนี้สโมสรลิเวอร์พูลกลับกลายเป็นหนึ่งในสามทีมในศึกพรีเมียร์ลีกที่พร้อมเซ็นสัญญาแฟรงกี้ เดยองกองกลางตัวเก่งจากบาร์เซโลนาในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโคสถานการณ์ของแข้งชาวฮอลแลนด์ในถิ่นแคมป์นูไม่ค่อยดีนักนะครับเมื่อเจ้าตัวถูกลดบทบาทความสำคัญไปเป็นเพียงแค่ตัวสำรองในฤดูกาลนี้โดยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่ห้าเกมในทุกรายการทำให้มีข่าวเรื่องการย้ายทีมหนาหูขึ้นในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้เดยองเคยตกเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วนะครับรวมถึงก็มีข่าวว่าเชลซีต้องการที่จะได้ลายเซ็นของเขาเช่นเดียวกันในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาและด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เวลานี้ทาง อี เอส พี เอ็น Sport เชื่อว่าทั้งสองทีมกำลังกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งในช่วงปีใหม่ รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่พร้อมที่จะเข้าสู่การเล่ล่าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์อีกด้วยโดยทีมของเจอร์เก้นคล็อปกำลังต้องการกองกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทัพหลังจากที่ประสบปัญหานักเตะได้รับบาดเจ็บหลายรายและทำผลงานได้ไม่ดีนักนับตั้งแต่เปิดซีซั่นเป็นต้นมานะฮะ แข้งเป้าหมายลิเวอร์พูลเตรียมย้ายหลังจากฟลาเมงโก้ใกล้หาตัวแทนได้แล้ว เจ้าโกเมสนะครับกองกลางสารพัดประโยชน์ของฟลาเมงโก้ที่กำลังตกเป็นหมายของลิเวอร์พูลทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกเตรียมตัวที่ย้ายทีมหลังจากที่มีข่าวมาว่าต้นสังกัดของเขาใกล้ที่จะคว้าตัวนักเตะใหม่เข้ามาแทนที่ในไม่ช้านี้ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโคมิดฟิลด์ชาวบราซิลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับยักษ์ใหญ่ของยุโรปอย่างเรอัลมาดริดรวมทั้งหงส์แดงจากเกาะอังกฤษที่กำลังมองหาการเสริมทัพในแดนกลางเพื่อทดแทนผู้เล่นที่ส่วนใหญ่อายุมากขึ้นเกินกว่า สามสิบ ปีกันแล้วรายงานล่าสุดจากลิเวอร์พูลเอโคระบุว่าการย้ายทีมของโกเมสดูเหมือนจะเข้าใกล้ความเป็นจริงเนื่องจากมีแหล่งข่าวออกมาแจ้งว่าทางฟลาเมงโก้ต้นสังกัดของนักเตะของพวกเขาได้ทาบทามนักเตะใหม่ที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนในแดนกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟลาเมงโก้กำลังมองหาคนที่จะมาแทนที่เจ้าโกเมสซึ่งนักเตะรายนี้ได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปจอชนิโคล่าผู้สื่อข่าวชื่อดังรายงานผมได้คุยกับคารินยาสโมเรโนซึ่งเป็นตัวแทนของวัสลินสันที่เขาได้บอกกับทางฟลาเมงโก้ว่าได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาโดยมีตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสกุลเงินของบราซิลโกเมสถือเป็นตัวเลือกที่ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจโดยพวกเขาต้องการมิดฟิลด์อายุน้อยเพื่อเข้ามาทดแทนนักเตะที่กำลังโรยรา รวมทั้งเป็นการแก้ปัญหานักเตะที่ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยนะฮะ ไมเคิลโอเว่นผมคิดว่าถ้าเราต้องการประตูผมยังคงมองหาซาร่าเพื่อสร้างมันขึ้นมา ไมเคิลโอเว่นนะครับกูรูขวัญใจชาวสวนนะฮะเชื่อว่าโมเมดซาร่าปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลยังคงเป็นจอมถล่มประตูของทีมต่อไปอย่างแน่นอนและจะสนับสนุนให้เจ้าตัวคว้าดาวซัลโวของทีมในซีซั่นนี้ ดาวเตะทีมชาติอียิปต์นะครับกลายเป็นฮีโร่ของหงส์แดงในเกมนัดสำคัญที่เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งศูนย์นะครับทำให้ดาวเตะในวัย สามสิบ ปีได้จารึกชื่อให้เป็นนักเตะคนที่สองที่ใช้เท้าซ้ายยิงประตูในศึกพรีเมียร์ลีกแตะหลักหนึ่งร้อยประตูจากการเปิดเผยของออปตโจสื่อจอมเก็บสถิติในวงการลูกหนังอังกฤษ ผมคิดว่าถ้าคุณถามว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วให้ลองทายว่าใครจะได้เป็นดาวซัลโวสูงสุดของลิเวอร์พูลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลผมจะแปลกใจมากถ้าหากหลายคนพูดถึงคนอื่นที่ไม่ใช่โมซาลาห์โอเว่นกล่าวเขาเป็นคนทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอที่สุดเขาทำได้มา สองถึงสาม ปีติดแล้วคุณอาจจะแปลกใจเมื่อตอนเขาย้ายมาครั้งแรกและเขาทำประตูได้ทั้งหมดแต่ผมคิดว่ามันผ่านมานานแล้ว เมื่อคุณต้องการใครสักคนที่เพิ่งพลาดโอกาสในการทำประตูแต่เขาไม่แคร์อะไรและทำประตูได้จากโอกาสต่อมาได้อย่างสวยงามเขาเพิ่งแสดงเห็นว่าเขามีคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งที่ดีและยอดเยี่ยมมากโมซาลาห์ยังคงเป็นคนเดิมอย่างแน่นอนถ้าผมคิดว่าเราต้องการประตูยังคงมองหาโมซาลาห์เพื่อสร้างมันขึ้นมา เพราะเป็นเด็กหงส์จิมมี่กาลาเกอร์เผยเคยถูกเรือใบปัดไม่ให้คุยกับซิลวา จิมมี่กาลาเกอร์นะครับอดีตกองหลังคนดังของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเขาเคยถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ปฏิเสธให้สัมภาษณ์กับดาบิดซิลบาเพียงเพราะเขาเคยเป็นเด็กหงแดงมาก่อนจิมมี่กาลาเกอร์ครับเล่าย้อนกลับสมัยที่ดาวเตะชาวสเปนกำลังจะย้ายออกจากศึกพรีเมียร์ลีกกลับบ้านเกิดตลอดหลายปีที่ผ่านมาผมได้ใช้พื้นที่ของ Sky Sports และในคอลัมนิสต์นี้นะฮะก็แสดงความเคารพต่อผู้จัดการทีมและผู้เล่นของแมนซิตี้อย่างเมื่อเร็วๆนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็เขียนว่าเควินเดอบรอยน์อาจเป็นกองกลางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีกและเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ก็เป็นกองหน้าที่น่ากลัว เจมี่ คาร์ราเกอร์เริ่มร่ายผ่านคอลัมนิสต์ในเทเลกราฟก่อนที่ดาบิดซิลวานะครับจะย้ายไปจากแมนซิตี้ผมได้เขียนถึงเขาว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นของพรีเมียร์ลีกที่ผมโปรดปราน ผมต้องการสัมภาษณ์เขาก่อนที่เขาจะออกจากฟุตบอลอังกฤษแต่ผมก็ตระหนักดีถึงความเชื่อของแมนซิตี้ในเรื่องของความเป็นคู่อริในการรับข่าวสารที่ครอบคลุมจากสื่อที่ชื่นชอบมากกว่าเมื่อผมบอกสิ่งที่ผมต้องการไปทางซิตี้ตอบกลับมาว่าพวกเขาไม่อนุญาตให้สัมภาษณ์กับผมเพราะว่าผมเคยสวมเสื้อสีแดงลิเวอร์พูลทุกๆอดีตนักเตะในวงการสื่อต่างๆก็ต้องการให้ทีมของตัวเองชนะทั้งนั้น แต่ไม่เคยมีสโมสรอื่นได้มีปฏิกิริยาแบบนี้กับผมเลยนะให้ผมพูดซ้ำสิ่งที่ผมคิดเกี่ยวกับแชมป์ ในแมนเชสเตอร์ซิตี้มีผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกและเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกน่าเสียดายแม้จะมีถ้วยรางวัลทั้งหมดแต่กลับไม่สามารถได้ชื่นชมมันได้อย่างเต็มที่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ